สวัสดีครับผมกล้องสมเกียรติชนทานะครับเป็นนักแข่งในรายการ Mo t ต GP ครับแข่งในรุ่นม o t ต2รใช้เมเลข35ครับก็อยากจะขอบคุณพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนมากๆนะครับที่คอยส่งกำลังใจมาเชียร์ผมแล้วก็ในสุกสัปดาห์ที่ผ่านมาที่อาร์เจนตินาผมก็สามารถคว้าในตำแหน่งที่2ไปฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยได้อีกแล้วแล้วก็ในสุกสัปดาห์นี้ที่อเมริกา GP ก็อยากจะฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยนะครับ ผมก็จะสู้แล้วก็จะทําผลงานออกมาให้เต็มที่ที่สุดครับแล้วก็ตอนนี้สําหรับอาการบาดเจ็บก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นแล้วครับเกือบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นแล้วก็ยังมีอาการเจ็บก็คือแค่ด้านหน้าตอนนี้ครับที่เราเวลาเราแตะอ่งยครับก็ยังมีอาการเจ็บอยู่แต่ด้านข้าง,างค่อนข้างที่จะเกือบร้อยเปอร์เซ็นแล้วครับก็อยากจะฝากพี่น้องแฟนๆทุกคนนะครับก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกําลังใจเชียร์ผมด้วยนะครับก็สามารถติดตามเป็นกําลังใจเชียร์ผมได้ที่ เพจเล t ู e เดี a มนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ